สวัสดีค่ะครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะน้ำพริกผัดหมูสับค่ะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่ทานกับสะเดารสชาติอร่อยมากนะคะ ทำให้สะเดาของเราลดความขมลงได้นะคะอยากให้ลองทำทานดูนะคะเมนูนี้เป็นเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆค่ะทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยแน่นอนค่ะวัตถุดิบของเรานะคะเราใช้หมูบดค่ะห้าร้อยกรัมนะคะวันนี้เราได้สะเดามาหนึ่งกรัมนะคะสดๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปลวกแล้วน็อกน้ำเย็นนะคะส่วนเครื่องในการผัดน้ำพริกผัดหมูสับของเรานะคะก็จะมีหอมแดงค่ะซอยไว้แบบนี้เลยนะคะสองร้อยกรัมค่ะ กระเทียมนะคะกระเทียมสับหนึ่งร้อยกรัมค่ะพริกป่นสามช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บสี่ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะขามเปียกห้าช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัวหนึ่งช้อนชาค่ะผงปรุงรสหมูหนึ่งช้อนชาค่ะเกลือแกงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะนิดนึงนะคะ น้ำมันเราเริ่มร้อนนะคะให้เราใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยหอมซอยนะคะ เจียวให้เหลืองเลยค่ะ เนี่ยค่ะเราก็เจียวไปเรื่อยๆจนกว่าหอมกระเทียมของเราจะเหลืองนะคะ ตอนนี้เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ให้เราใส่หมูบดลงไปได้เลยค่ะ หมูบดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใช้ไฟกลางนะคะผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าหมูเราจะสุกนะคะ ปรุงรสชาติได้เลยค่ะ ใส่เกลือแกงลงไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสหมูค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ ผงนัวหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้น้ำตาลปี๊บละลายเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกได้เลยค่ะ ผัดน้ำพริกไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะงวดแล้วก็แห้งลงนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้เราชิมรสชาติได้เลยนะคะถ้าเราพอใจในรสชาติแล้วเราผัดให้แห้งเลยนะคะแต่ถ้ารสชาติยังไม่ได้ที่ให้เราปรุงตอนนี้เลยนะคะ ปรุงตอนนี้แล้วเราก็ผัดจนกว่าเขาจะแห้งเลยค่ะ นะคะส่วนรสชาตินี้นะคะเราชิมแล้วนะคะได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะมีรสชาติหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะคะแต่ยังไม่เผ็ดนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่พริกป่นลงไปนะคะให้เราใส่พริกป่นลงไปได้เลยนะคะความเผ็ดตามต้องการนะคะครัวแคมป์บ้านๆใส่ไปสามช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแห้งเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะหน้าตาน่าทานมากค่ะน้ำพริกผัดหมูสับของเรานะคะเนี่ยค่ะน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเสิร์ฟคู่กับสะเดาได้เลยนะคะทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากค่ะ นะคะ เราจะทำการลวกสะเดาแค่แป๊บเดียวนะคะ ถ้าเราลวกนานหรือเราต้มนะคะจะทำให้สะเดาเหนียวนะคะแล้วก็ไม่กรอบด้วยค่ะ ส่วนความขมของสะเดานะ ก็จะไปกับน้ำที่เราลวกครั้งแรกแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ให้เราเตรียมน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นจัดค่ะแล้วเราก็เอาสะเดาขึ้นมาน็อกในน้ำเย็นนะคะความสดของสะเดาก็จะยังคงอยู่นะคะ จะทำให้สะเดากรอบและเพิ่มความมันให้กับสะเดาค่ะลดความขมลงไปนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ น็อกน้ำเย็นไว้ได้เลยนะคะ เพียงแค่นี้นะคะน้ำพริกผัดหมูสับของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะเสิร์ฟคู่กับสะเดาลวกนะคะรสชาติกลมกล่อมมากค่ะหากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะส่วนวัตถุดิบและส่วนประกอบจะแนบไว้ที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ